ไอ้ชัก
คือผมอธิบาย
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับ
เอากูไปหาพวกรุ่นใหญ่ดิ
เอฟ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 
กูบอกให้มึงเอากูไปไง
ลายห้องน้ำเขาตึงตึงไหมพี่บอลตึงไหม
เอากูไปสั้น
ไม่อยู่อ่ะอันนี้บอลทำอะไรอยู่อ่ะ
ควายอยู่ไงกูด่าควายอยู่ไง
โอ้คนฉลาด
ต้องเบาตามยัง
คนฉลาดกลายเป็นเด็กได้เฉยงง
ไอ้บอลมึงล้ออีเหี้ยมึงก็เลยไปคิดล้อเขาแหละไอ้เหี้ย
แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นหัวหน้าที่ดีเงี้ยเหรอหัวหน้าที่ดีหัวหน้าที่ดีหัวหน้าที่ดีไอ้เหี้ย
มัน บัฟโคตรบัน เออได้มันหน่อยได้มันหน่อยลงอยู่ลงอยู่ เออไปเดินดูผลงานดีกว่า
อะไรเนี่ยเดี๋ยวกูตบแม่งหรอไอ้สัตว์
ใครบ่นแล้ววะ
มึงหล่อหรือไงวะไอ้เหี้ย
20ไงแต่เนี่ยคือมันต้องเหลือ15ไง
เดี๋ยวลองเอเคป่ะ
ไม่ต้องเรียกก็ได้
อ่ะโอเค
มันก็จะแชร์ไปอีก
ใช่
มันก็ดีแค่ตำรวจ
แชมป์ไม่อยู่ทางไปเข้าห้องน้ำ
สู้ๆครับ
อ้างนั่นอ่ะเฮ้ยมึงจะมึงมาสู้ๆอะไรไปไกลตีนที่ชักนมมาเหี้ยอะไร
สู้ๆ ครับสู้ๆครับ
สู้เหี้ยอะไรสู้เหี้ยอะไร
ฟังนะคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
เอามา
ตลกอย่าตลกไอ้สัตว์อย่าตลก
เย็ดโคตรตึงโคตรตึงเย็ด
ลงรถลงรถลง
ตึงจัดเลยอะกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
มึงเหี้ยอะไรอย่าตลกเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์อย่าตลก
ขอโทษกับพี่หูโคตรตึงอะ
กูเพื่อนเล่นมึงไอ้เหี้ยชักเพื่อนเล่นมึง
เชี่ยคนรุ่นใหญ่อะพี่บอลขอโทษพี่โอ้โห ครับขอโทษครับ
ขึ้นตลอขึ้นตลอขึ้นตลอ
ยัง
ยัง
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อะไรนะอะไรลุงมุกอะไรนะ
ใจเย็นใจเย็น
รีบกันจังวะ
เคสเหลือประมาณ4อ่ะ
เจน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 วัยรุ่นเจน
เฮ้ยใครตะโกนอยู่ปิดไมค์ดิ
แชงตักอะฟังแชงเด็ก
วุฒิภาวะหน่อยเว้ย
เอ้ยไม่ได้มีวุฒิภาวะหน่อยนะ
เชื่อ
มันปลอมอะไรอ่ะไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่มันปลอมเหี้ยอะไรอ่ะ
ผมเป็นใกล้ป่าครับโทษที
ไอ้มึงเอาไปหา
มันก็ไม่
รุ่นใหญ่ที่
ผมว่า
ให้กูทำบ้างไหมล่ะ
ไอ้ชัก
คือผมอธิบาย
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับ
เอากูไปหาพวกรุ่นใหญ่ดิ
เอฟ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 
กูบอกให้มึงเอากูไปไง
ลายห้องน้ำเขาตึงตึงไหมพี่บอลตึงไหม
เอากูไปสั้น
ไปอุ้มมาให้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
อยู่ห้องน้ำบอกกับพี่แล้ว
เหี้ย
โหใจกับพี่ใจดีพี่เพิ่งขึ้น
ไม่ดีเหมือนหน้าตาด้วย
เหลืออีกเหลืออีกอย่าเพิ่งคืน
เหลืออีก4คนเหลืออีก4คน
เหลืออีกห้องนู้นอีกคน
เออเยอะ
เหลืออีก4เหลืออีก4
เอฟ
อย่าเพิ่งคืนอย่าเพิ่งคืนเหลืออีก4
พวกมึงก็อย่าหนีขอให้พวกมึงอยู่ทั้งคืนนะ
ง่วงนอนแล้วง่วงนอนง่วงนอนพอดีเลยง่วงนอนพอดีเลย ขอไปนอนก่อนนะง่วงนอนพอดีเลย
ไปนอนก็ไปนอนเลยไปนอนไปนอนเลยแล้วอย่ามาร้องนะไอ้เหี้ยอย่ามาร้องนะมึงอะ
แหวะ ร้องแล้วครับ
พูดอ่ะ
ร้องแล้วครับร้องแล้วครับ
ไปแถวจริง
ดึ๊บ
วิที่หลังถ้าอุ้มมาได้ไม่ต้องเปิดให้พูดแล้วนะ
ที่อยากจะโอ้ไม่ได้ไม่ต้องเปิดพูดแล้วเนาะ
ยังไม่ครบ
เสียงผมมันเป็นกระชากใจใครหรือเปล่าครับเนี่ยหรือมันหล่อเกินไปหรือว่าแบบใครฟังแล้วแบบเปล่าครับ
ล้อเลียนเหรอสัตว์
ใครฟังแล้วแบบโดนใจ
มึงล้อเลียนเหรอ
ไม่คือถ้าเบ้าหน้าผมมันไปสะดุดใจใครผู้หญิงคนไหนที่อยากจะได้ตัว
โอ้คนหล่อคนหล่อจริงจริงจริงคนหล่อคนหล่อ
ไม่คือถ้าผมหล่อเกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโรคจิตชนิดพิเศษอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่โรคจิตธรรมดาไอ้เหี้ยโรคจิตชนิดพิเศษไอ้เหี้ยนี่
ไม่พี่ผมขอโทษด้วยครับที่ผมหล่อเกินมาหล่อเกินไป
ไอตัวถ่วงไอตัวถ่วงไอตัวถ่วง
ไอ้ละ
กูว่ามึงหล่อด้วยบอลหล่อ
ไอตัวถ่วงความเจริญ
ไม่ได้ข่าวว่า 5-1 เอาเขาไปลงนี่พวกมึงอ่ะ
มึงได้ทำหรือ
ไม่มีนะไม่มีนะมีเปล่าไม่มีนะน้องเอามาจากไหนเนี่ย
บอลไม่ต้องพูดนะ
ไม่มีจริงๆไม่ใช่มึงไม่ต้องพูดครับไม่ต้องแอค
ถ้าบอลไม่ได้ทำบอลก็ไม่ต้องแอค
เออไม่ต้องแอคครับไม่ต้องแอคครับคนทำก็ยังไม่แอคเลยครับไอ้ควาย
คนตามก็ยังไม่พูดเลย
ไอตัวฟรีไอ้เหี้ยไอตัวฟรีมึงอะ
แล้วอ่ะถ้าเบ้าหน้าผมมันหล่อขอโทษด้วยครับพี่
ตลอดงานเลย
ไอ้นี่ผลงาน
ไอ้ริ้วล้อไอ้ริ้วล้อไอ้ริ้วล้อ
ผลงานไม่ทำซะเลยอยากจะพูดไอ้เหี้ยมันยาวอ่อน
อยากจะพูดอยากจะ
ริ้วล้อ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 
อยู่
ป่าดิบ๊อบป่าดิบ๊อบ
อยากโดนดีกว่าห้าหัวมันภาพไม่ชัดเลยลืมไปแล้วอ่ะ
ตัวฟรีจัดไอ้เหี้ยมีประโยชน์ไหมเนี่ยไปอยู่เขาอ่ะ
ขี้ร้องอ่ะขี้ร้องไปงั้นอ่ะเบื่อพวกขี้ร้องแต่กูไม่เคยร้องอ่ะ
แล้วมึงจะ
แหวะแล้วอันนี้ทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้
อันนี้มาทำอะไรอยู่
อันนี้บอลทำอะไรอยู่อ่ะอันนี้บอลทำอะไรอยู่อ่ะ
ควายอยู่ไงกูด่าควายอยู่ไง
โอ้โหคนฉลาด
ต้องเบาตามยัง
คนฉลาดกลายเป็นเด็กได้เฉยงง
ไอ้บอลลูกด่าตัวเองทำไมวะบอลไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ยไปอยู่ที่ไหนก็ไร้ประโยชน์ไอ้สัตว์
ไร้ค่า
ทำประโยชน์มึงเหอะ ไอ้เหี้ยไปยืนแหล่อยู่นั่นไหนไอ้สัตว์มึงทำประโยชน์บ้างไอ้บอล
ไอ้ขี้แพ้
เป็นอะไร
ไปอยู่เนี่ยมึงทำเขาตกต่ำไหมเนี่ยเผื่อถ้าไม่มี
ตัวถ่วงไอ้เหี้ย
กูโดนด้วยเนี่ย
ใช่ใช่เพราะบอลเลยเนี่ย
มึงแม่งมันตัวถ่วงจริงเลยสัตว์
มึงปากดีซักเดี๋ยวกูตอบไอ้สัตว์
มึงเคยถามตัวเองว่ามึงเกิด
สะกิดแค่นี้เองนะขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวถ่วงไอ้เหี้ยตัวฟรีควายเมื่อไหร่มึงจะตาสว่างวะไอ้เหี้ย
บอลไม่ไหวแล้ว
เมื่อไหร่มึงจะหายโง่วะให้ตัวฟรี
ไอ้เหี้ยมาก็มาถ่วงเขาไอ้สัตว์
สัตว์ไอ้ตัวถ่วงความเจริญ
พูดหน่อยบอลบอลพูดหน่อยบอลพูดหน่อยบอล
กูเก็บไว้แล้วเป็นสิบไอ้จ๋าเหรอไอ้จ๋าเหรอไอ้เหี้ยไอ้จ๋าเหรอ
อะไรนะเก็บอะไรนะเก็บอะไรเก็บอะไรนะ
ไอ้จ๋าเหรอ
อยู่ใต้ตีนกูนี่คือต้องอิจฉางง
บอลพูดดังๆบอล
ไม่รู้
แก๊งขยะขยะแก๊งขยะขยะแก๊งปลายแถวไอ้เหี้ยขยะ
บอลพูดดังๆบอล
ตำรวจบอกเหลือ7 นาทีใกล้เอ่อแล้วนะตำรวจอ่ะ
ไอ้สัมภเวสีเงียบปาก
เฮ้ยหลุดอ่ะ
บอลเอ้ย
บอลบอลบอล
ไอตัวฟรี
บอลบอลได้ยินผม
เดี๋ยวผมไปคุยให้แล้วกันคือห้ามบุกใช่ไหม
กูต้องตี
ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ก็ว่าไป
ปิดไอ้นี่แป๊บนึงปิดแป๊บนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคแล้วนอนได้ไงเนี่ยไม้โนวันแล้วนอนได้ไง
สภาพ
ช่วยเหรอมึงกูไม่เคยเห็นมึงช่วยใครเลยนะเอาตัวรอดเป็นยอดดีอ่ะอันนี้คือน้องบอลนะเอาตัวรอด
เอาตัวรอดแต่กูไม่เคยทิ้งเพื่อนให้เหมือนแก๊งพวกมึงไอ้เหี้ย
จริงเหรอไม่ทิ้งจริงเหรอเอาพูดเอาให้ชัวร์นะว่าไม่ทิ้งจริงเหรอไม่ทิ้งจริงเหรอ
บอสแล้วที่เราไปอยู่กับมันแล้วที่มันทิ้งเพื่อนสองคนน่ะ
ยังมีอยู่นะ
ที่มันทิ้งเพื่อนสองคนไว้ในบ้านน่ะ
ไอ้บอลไอ้บอล
ไอ้บอลแล้วที่มึงทิ้งเพื่อนไว้ในบ้านน่ะจำไม่ได้เหรอ
ไม้โน
มึงไม่ได้บ้าเหี้ยอะไร
เพื่อนเอง
ไอ้บอล
ไม้
ทิ้งเพื่อน
เฮ้ยพวกสกอตฟังนะเว้ยพวกมึงแพ้แล้วอ่ะกูขอออกแก๊งไปอยู่แก๊งอื่นนะเว้ยเจอกันเว้ยไปละ
อายไหมเนี่ยอายไหมเนี่ยมาเป็นภาระเขาเนี่ยอายไหมเนี่ย
มึงจะใช้ลำแข้งเขายืนอยู่เลยยืนด้วยตัวเอง
ไม่แล้วมึงใช้อะไรอยู่มึงใช้อะไรอยู่ตอนนี้มึงใช้อะไรอยู่มึงใช้อะไรอยู่ตอนนี้บอลตอบ
ใช้ลำแข้งตัวเองมานานแล้วไงแต่มึงเข้ามามึงใช้ลำแข้ง
มึงใช้สมองบ้างมึงใช้สมองบ้างไอ้ควาย
มันเกาะเขาไปเรื่อยเกาะเขาไปเรื่อย
จ๋าน่ะอิจฉาน่ะ
อะไรก่ออะไรก่ออะไรก่ออะไร
ก่ออะไรก่ออะไร
ก่ออะไร
ไม่ดูตัวเองเลยพูดอะไรเข้าตัวเองหมดไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยคำพูดอะไรเข้าตัวเองหมด
เข้าตัวเองหมดไอ้เหี้ย
หรือเปล่า
สมองวนลูปไอ้สัตว์สมองวนลูป
ขอพูดกับมันหน่อยไอ้บอลใจเย็นเพื่อนกูขอละไอ้เหี้ย
มึงอายเขาไหมเนี่ยไปเป็นโอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนพวกแบบพวกปัญญาอ่อนในแก๊งเขาไอ้เหี้ย
ขอบอล
ไอ้ริ้วล้อไม่คุยกับริ้วล้อ
ไอ้บอล
แล้วมึงเป็นไร
ขอได้ไหมกูถาม
ไม่คุยกับ
ไอ้ตัวฟรีไอ้ตัวฟรีไอ้ตัวถ่วงความเจริญ
ถ่วงไอ้ตัวถ่วง
ไอ้ตัวฟรีเหี้ยอ่อน
ไอ้บอล
ตัวถ่วง
ไม่บอลมึงจะคุยกับกูไหม
ตำรวจจะเข้ามา
ไม่ไหวแล้วนะ
ว่าไง
ใจเย็นเพื่อนสงบสติอารมณ์ก่อนเพื่อน
ถ่วงทุกอย่างไอ้เหี้ย
รอแล้วนะรอแล้วนะ
ริ้วล้อบ๊อบอีเหี้ยมึงก็เลยไปที่ริ้วล้อเขาแหละไอ้เหี้ย
แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นหัวหน้าที่ดีเงี้ยเหรอหัวหน้าที่ดีหัวหน้าที่ดีหัวหน้าที่ดีไอ้เหี้ย
มันไม่มีหรอกครับวงบอสมีแต่พี่เพื่อนพ้องพี่น้องครับ
โอ้กูจะอ้วกกูจะอ้วก
ไอ้เหี้ย
บอสจากพวกมึงมันเตะสวะไอ้เหี้ย
กูจะอ้วกไอ้เหี้ย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูไม่เพื่อนพี่น้องกันอ่ะ
เออรู้ได้ไงรู้ได้ไงควาย
รู้ได้ไง
บอสบอสบอส
ไม่กูจะบอกให้นะไอ้บอลเพื่อนพี่น้องมึงอ่ะบอลที่กูเรียกอ่ะกูให้ยิ่งกว่าเพื่อนพี่น้องอีกไอ้บอล
บอสผมมาแล้ว
ครอบครัวไอ้ควาย
บอสบอสผมมาแล้ว
ไม่แล้วมึงอะไรแล้วมึงอะไรแล้วมึงเป็นอะไร
อะไรทิ้งเพื่อนอ่ะทิ้งเพื่อนนอนตายวันนั้นทิ้งเพื่อนนอนตายอ่ะไปหลบมีสาหร่าย
บอสจักผมมาแล้วบอส
ครอบครัวแบบไหนของมึงวะไอ้เหี้ยทิ้งครอบครัว
บอลกินน้ำก่อน
หมดประโยชน์เขี่ยทิ้งไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวตลกไอ้เหี้ย
บอสผมบ๊อบเองครับบอสผมบ๊อบเองบอส
ไอ้ตัวตลกไปไหนไปไหนไอ้ต้องหาไหมต้องหาไหมต้องขับไหมเนี่ย
ผมบ๊อบเองครับบอสบอส
ตลกจังเลย
เหี้ย
ตลกจังเลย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 คนหาคนหา
กบเกลื่อนกบเกลื่อนนั่นน่ะ
มันดูตลกไหมวะดูตลกไหมไอ้เหี้ยบอล
กบเกลื่อนนั่นน่ะ
ก็ทาเลยก็ทาเลย
ตลกไหมเนี่ยตลกไหมเนี่ย
บอลเลย
บอลดูตลกไหม
เกลื่อนนั่นน่ะกบเกลื่อนนั่นน่ะ
น้องบอลดูตลกไหมเนี่ยมันทำตัวอะไรมันดูตลก
ร้องดังๆไอ้ตัดร้องดัง
ดัง
ร้องเองหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไรดีเป็นไรดี
ฮะดื่มน้ำแร่บ้างหรือเปล่าเนี่ยเสียงแหบ
บอลร้องดัง
หมดแล้วนะ
จะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เอาน้ำส้มหน่อยไหมเอาน้ำส้มหน่อยไหม
บอสที่ผมเองครับบอสที่ผมเอง
ไม่มีคำอื่นแล้วเหรอไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอบอลไม่มีอย่างอื่น
ก็เป็นเท่ดีก็เรียกบอสอ่ะ
เป็นไงบอสบอลทำทรงปล่อยลูกน้องยืนงงให้ฟาร์มตาแตกไอ้เหี้ยกูงงเลยสัตว์
เหรอเพื่อนเหรอ
เฮ้ยสกอตแพ้ว่ะกูออกแก๊งละไปอยู่แก๊งอื่นดีกว่า
อยู่ที่เดิม
ไปดิไปดิไปดิเสร็จตะวันไป
สกอตไม่เก่งเลยออกดีกว่า
กูไม่เคยมาเกาะเขาเหมือนพวกมึงเลย
แล้วเนี่ย
โอ้โหเขาตีเขาตี
อะไร
อะไรบอลมึงไม่เต้นหรอเขาก็เรียก
อะไรอะไรมึงอะไรมึงเสร็จตะวันเสร็จตะวัน
พูดอะไรเข้าตีอีกแล้ว
บอส
เหี้ยด่าอะไรมันตัวเองได้ไหม
บอสผมบอสเป็นของบอส
มึงด่าอะไรเนี่ยบอลมึงด่าอะไรเนี่ยโกงเกาะอะไรเนี่ยบอลไปเลยคำว่าเกาะบ้างเนี่ย
ป่าดิ
ฮะไอ้ชั้นต่ำมึงอะ
ก็เกาะแค่เกาะขาแก๊งเขาไง
เกาะอะไรเกาะแก๊งเกาะขาแก๊งเขาอะไร
ร้องดิร้องดิมึงร้องมึงร้อง
ร้องทำไมอะแก๊งกูมึงสู้ไม่ได้มาแก๊งคนอื่นมึงก็สู้ไม่ได้มึงก็สู้ไม่ได้บอล
มึงนี่มันปีทุกงาน
ไอ้บอลฟังบอล
มาด่าเกาะเขาจี้ปมมาด่า
อยู่ไหนก็แพ้
แก๊งกูมึงยังสู้ไม่ได้เลยบอล
มีปมมีจี้เหรอ
แก๊ง มึงก็ยังสู้ไม่ได้เลยไอ้บอลไม่ว่าอยู่
บอสเขาว่าเขาด่า
ชีวิตมึงนี่เคยชนะใครบ้างหมูไว้กระจอก
ปากไอ้ริ้วล้อ
อุ้ยแรงอุ้ยแรงอันนี้แรง
อะไรอ่ะคือด่าไปหนึ่งเดียวเกาะอ่ะพอแพ้แล้วร้องก็อ่ะคนอื่นเกาะ
ชีวิตมึงนี่เคยชนะใครบ้างไม่ได้ไอ้เหี้ยกระจอกเอ้ย
เจ็บอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
อ๋อเคย40 คนต่อ4 คนไงอ๋อชนะ โง่
ร้องปากไอ้ริ้วล้อเศษสว่างพวกแก๊ง
พูดแต่คำเดิมๆไอ้เหี้ย
สมองว่าลูปสมองว่าลูปคิดแล้วไม่ออกแล้วสมองว่าลูป
คุยสาระก่อน
เอา
ไปพอเหี้ยเสียเวลา
มันไปแล้วไป
เดี๋ยวลาเดี๋ยวลา
เคสเนี้ยเหลือเท่าไหร่อ่ะ
พี่ในคนนี้เหลือกี่ที
บัฟโคตรบันเออได้มันหน่อยได้มันหน่อยเร็วอยู่เร็วอยู่
มี